วีด้า L1290 ข้างละ 6 ใบ แล้วก็ sub S118 ข้างละ 8 นะครับ sub ไอตัว power VL 14,000ขับกลาง แล้วก็ 20,000 Q ขับ sub ทัดสูง 6 เมตรนะครับ ป๋านะครับ เจ้าของระบบ ไลฟ์สดเหมือนกัน